สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการสมัครเปิดร้านค้าใน Shopee กันค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเริ่มขายของในตัว Shopee แล้วนะคะ จะต้องกดสมัครยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกกันค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ อยากจะสมัครตัว Shopee กันแล้วเนี่ยวันนี้พลอยมีการทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันได้เลยค่ะ ไปดูวิธีกันได้เลย อันดับแรกนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเข้าไปโหลดตัวแอปพลิเคชันของ Shopee มาก่อนนะคะ ใน App Store นะคะ หรือว่าใน Play Store นะคะ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของมาก่อนค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะคะ จะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยนะสำหรับใครที่กดลิงก์ด้านล่างของพลอยแล้วนะคะ พอเรามาโผล่ที่สู่หน้า Shopee หลักแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ให้เรานะคะไปกดที่คำว่าฉันได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เขาจะมีเข้าสู่ระบบกับลงทะเบียนค่ะ ให้เราเนี่ยกดที่ลงทะเบียนได้เลยพอเรากดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยต้องการสมัครเป็นสมาชิกของ Shopee นะคะ ผ่านช่องทางไหนนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะสมัครเป็นแบบเบอร์โทรศัพท์นะคะทุกคนสำหรับท่านอื่นนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยอยากง่ายๆนะคะ สมัครผ่าน Facebook Line หรือว่า Apple หรือว่าจะเป็นบัญชี Google ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พลอยจะสมัครเป็นเบอร์โทรค่ะเพื่อนๆก็ให้ใส่เบอร์โทรของเราไปได้เลยนะคะพอเราใส่เบอร์โทรศัพท์เราไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรานะคะกดคำว่าถัดไปได้เลยพอเรากดถัดไปแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยรอรหัส OTP นะคะมานั่นเองค่ะพอรหัส OTP มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่รหัส OTP ไปได้เลยค่ะพอเราใส่รหัส OTP เรียบร้อยนะคะ กดถัดไปค่ะเพื่อนๆพอเรากดถัดไปแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งเราให้เราตั้งรหัสผ่านค่ะ เพื่อนๆก็สามารถตั้งรหัสผ่านของตัวเองได้เลยนะเอาที่เราจำได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้รหัสผ่านนี้ในการเข้าสู่ระบบนะด้วยนะคะ ทุกคนนะอันนี้พลอยก็จะตั้งรหัสผ่านนะคะ อันนี้ขออนุญาตเบลอข้อมูลไว้นะคะ ทุกคนนะโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราเนี่ยกดคำว่าลงทะเบียนนั่นเองค่ะ พอเราลงทะเบียนกดลงทะเบียนนะคะ เขาก็จะถามเรานะคะ ให้เรากดยอมรับไปได้เลย เท่านี้นะคะ ทุกคนเราเนี่ยก็จะมีบัญชีของเรานะคะ กับตัว Shopee แล้วนั่นเองค่ะ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนให้เรานะคะเลื่อนลงไปสักหน่อยค่ะ มันจะมีเขียนว่าเริ่มการขายนั่นเองค่ะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ ก็ให้เรากดตรงนี้ไปได้เลยนะพอเรากดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยสร้างบัญชีผู้ขายนั่นเองค่ะ ก็ให้เรากดสร้างบัญชีผู้ขายไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนมันจะมีดอกจันค่ะ ตรงนี้คือชื่อร้านค้าค่ะ อันนี้คือให้เรานะคะ ทุกคนตั้งชื่อร้านค้าใหม่ได้เลย อันนี้คือเราก็ตั้งชื่อร้านค้าที่เราอยากตั้งเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปคิดมาก่อนว่าอยากตั้งชื่อร้านค้าว่าอะไรนะคะ แล้วก็มาตั้งตรงนี้ได้เลยเนาะ อันนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยใส่ชื่อร้านค้าไปนะคะ ทุกคนนะ แล้วเขาก็จะบอกว่าที่อยู่ในการเข้ารับสินค้านะคะ อันนี้ก็ให้เราตั้งค่านะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ให้เรานะกรอกชื่อหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ที่อยู่ของเราไปได้เลยนะคะพอเราใส่ที่อยู่ไปเรียบร้อยนะคะ แล้วเรานะคะก็กดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะทุกคน พอเรากดยืนยันแล้วนะคะ อันต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราระบุอีเมลค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดระบุอีเมลไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนพอเราใส่อีเมลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยรอรหัส OTP นะคะ ยืนยันจากอีเมลนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็ไปเปิดอีเมลได้เลยนะคะแล้วก็เอา รหัสตัว OTP มาใส่นั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนเรานะคะก็มีการอัปเดตอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะพอเรากดยืนยันไปเมื่อสักครู่เนาะหลังจากนั้นนะคะพอเราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จนะคะก็ให้เราเนี่ยกดคำว่ายืนยันไปได้เลยค่ะทุกคนแล้วทีนี้นะคะเขาก็จะเขียนว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็เริ่มขายสินค้ากันได้เลยค่ะทุกคนวิธีการคือง่ายมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเพิ่มสินค้าค่ะทุกคนซึ่งการเพิ่มสินค้าเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะไปสอนกันอีกครั้งนะคะในคลิปต่อไปนั่นเองนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องทำยังไงนะนี่นะคะทุกคนเราก็มีร้านค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยใครอยากสมัครสามารถสมัครตามกันได้เลยนะครับส่วนถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีการเพิ่มสินค้านะคะลงในตัว Shopee เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะทำคลิปแยกให้นะคะในคลิปต่อไปเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้นะคะอ่ะก็สำหรับใครอยากสมัครตามไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย